บทวันทาเสมา อุกาสวันทามิ ภันเต สัพพัง อัปปราทัง ขมะทะเม ภันเต มยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ กราบ สัพพัง อัปปราทัง ขมะทะเม ภันเต อุกาสทวารตเยนะกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมะทะเม ภันเต กราบ อุกาสขมามิ ภันเต กราบสามครั้ง การวันทาเสมา คำว่าเสมาหรือสีมา แปลว่าเขตแดน หมายถึงเขตกำหนดที่พระสงฆ์ทำพิธีผูกพัทธสีมา กำหนดไว้เป็นเขตแดนพิเศษสำหรับพระสงฆ์ประชุมทำสังฆกรรม เปรียบเทียบได้เหมือนเขตบ้านเมือง ซึ่งมีรั้วหรือกำแพงไว้เป็นเขตแดน การที่นิยมกำหนดให้นาคไปวันทาเสมา ก็เพื่อให้นาคไปทำความเคารพเขตอุโบสถ อันเป็นเขตแดนพิเศษสำหรับพระสงฆ์ประชุมทำสังฆกรรม และเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ซึ่งเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้า ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ เป็นกิริยาอาการแสดงความนอบน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย โดยเริ่มทำความเคารพมาตั้งแต่ถึงเขตที่ประทับของพระพุทธเจ้าเลยทีเดียว ประเพณีนิยมการวันทาเสมานี้ ในส่วนภูมิภาคนิยมปฏิบัติกันทั่วไป ส่วนในเมืองหลวงไม่ค่อยนิยมเมื่อพิจารณาตามเหตุผลแล้ว จะเห็นว่าควรทำดีกว่าไม่ทำ ถ้าจะเปรียบก็เหมือนการเข้าไปหาท่านผู้ควรเคารพ พอถึงเขตที่ท่านอยู่ของท่าน ก็เริ่มแสดงความเคารพนอบน้อมต่อท่านผู้เป็นเจ้าของสถานที่ทันที โดยการถอดหมวก ลดร่มเป็นต้น ท่านเจ้าของสถานที่ที่เห็นกิริยาอาการแสดงความเคารพนอบน้อมถ่อมตนอย่างนั้น ย่อมจะเกิดความเมตตาปราณีต่อบุคคลนั้นมากกว่าบุคคลที่ไม่ยอมถอดหมวกแสดงความเคารพฉะนั้น